สวัสดีครับวันนี้จะมาทำอะไรกันก็มาติดตามกันเลยดีกว่า เรามาดูสเปคน้ำมันเกียร์กันนะครับนี่จะเป็นตัว น้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ MT หรือเขาเรียกกันเกียร์ MT นะครับ ก็จะเป็นสเปค GL4 นะครับ 75W-85 ก็จะเป็นสเปคตรงรุ่นกับ Chevrolet Sonic 1.4 นะครับเราก็ทำการยกรถนะครับก็ ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ1จุดนะครับก็ เอาหินรอง ด้านล้อรถนะครับ โอ้ลอง2จุด แล้วก็ ด้านขวานะครับ ขอนไม้รองไว้นะครับ ส่วนของด้านซ้ายนี่ยกขึ้นลอยเหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไป มุด ดูใต้เกียร์กันเลขไมล์นะครับ 129,000เราก็มาทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กัน เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่ง ที่ต้องถอดน็อตคายน้ำมันออกนะครับ จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการถอดน็อตออกนะครับ เพื่อเอาน้ำมันเก่าออกนะครับ อุปกรณ์มีอะไรมั่ง กระบะ รองน้ำมันเก่านะครับ แล้วก็ ลูกบล็อกเบอร์13นะครับ เพื่อขันน็อตถ่ายออกนะครับเบอร์13ก็แกกนะครับ นี่นะครับ เป็นตำแหน่งที่จะต้องคลายน็อตออกนะครับเพื่อเอาน้ำมันเก่าออกนะครับคือตำแหน่งนี้นะครับ มาดู ตัวน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับนี่ ก็จะมีพวกเศษ เหล็ก มาดูสภาพ หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับนี่อันนี้ด้านบนก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ตัวน็อตถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ อุปกรณ์ช่วยในการดูดน้ำมัน เกียร์ออกมานะครับ คือตัวนี้ ก็มาดูดกันเลย อันนี้ก็ เป็นสภาพน้ำมันเก่านะครับ ก็พยายาม ดูดให้น้ำมันเก่าออกให้เยอะที่สุดนะครับ มาดูสภาพน้ำมันเกียร์นะครับนี่ ตัวนี้ความจุขวดอยู่ที่ 1.5 นะครับ ก็ตามสเปคแล้วต้องใส่น้ำมันเกียร์ 1.6 ลิตรนะครับแต่ว่า เราใช้ทำการดูดเอา นี่ ก็เอาออกให้มากที่สุดนะครับน้ำมันเกียร์ ก็จะได้เท่านี้นะครับ ก็ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ นี่คือสภาพน้ำมันเกียร์นะครับ 120,000 กว่าโลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู คู่มือนะครับ ว่าสเปค นี้เติมกี่ลิตรนะครับของน้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับก็มาดู กัน สารบัญอยู่ไหน สารบัญนะครับอยู่ หน้า 13 นะครับ เปิดไป นี่นะครับ หน้า 13 ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ความจุ 1.6 นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น ตัวเทียบเท่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นทำการ ขันแน่นนะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ จากนั้นใช้เบอร์ 17 นะครับ ถอด ตัวในออกนะครับตัว ระบายอากาศของเกียร์ MT นะครับ หลุดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมกันนะครับนี่อุปกรณ์ เสริมนะครับ ท่อให้ยาวขึ้นนะครับก็ จะเติมเจ้าน้ำมันตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ ได้พอดีแล้วนะครับก็จะนำมาเติมกัน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ของเกียร์ธรรมดานะครับของ Chevrolet Sonic 1.4 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จบ การรีวิวเพียงเท่านี้ครับ